ที่บอกนะฮะวันนี้เป็นวันดีๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะกระทรวงศึกษาธิการนะฮะที่นั่งอยู่ด้านหน้านะฮะขอบคุณมากๆนะที่มอบโอกาสดีๆนะฮะให้ผมมาสร้างสีสันในวันดีๆแบบนี้นะฮะกับเหล่าบรรดาแม่ลูกสุขสันต์นะฮะโอ้อาหารก็ฟรีด้านหลังนะฮะพอดีมาช้าเลยทานไม่ทันนะฮะเมื่อกี้แต่แม่ผมแอบกินไอติมเป็นลูกหนึ่งนะเมื่อกี้นะฮะยังอมแก้มตุ๋ยอยู่เลยนะฮะเอ้านะฮะลองเดี๋ยวทิ้งท้ายเพลงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวนางเอกจะขึ้นมานะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะให้ใครมารักหน่อยกันเลยดีกว่านะฮะแม่ลูกสุขสันต์วันนี้นะฮะไป ขอเสียงป้ายชมพูหน่อยแล้ว นานๆเจอกันทีนะ มา พ่อผมก็มานะฮะพ่อผมนะ อยู่ข้างหลังฮะนี่ได้นี่ตาเชียนครับตาเชียน เฮ้ย ลูกเสือแน่นอนเลยเอ้ย เอ้ย เราไม่เคยที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจนอยากจะรู้ ดูจะรักที่เธอไม่ค่อยมั่นใจ เขาอยู่กฎระเบียบอยู่ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่ยากที่คิดจะพา ผมไม่ได้มีไว้หาก็ต้อง ไม่ได้ใส่หมวกอะไร ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบใจที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย เขาก็ไม่ขยับเลยนะลูกเสือ เฮ้ย ขออนุญาตอยู่ด้านล่างนะฮะ ด้านหลังเห็นไหมฮะ เฮ้ย อยากให้ใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ฉันยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมือน้อย อย่าปล่อยคอยคอยเรื่อยไปอีกเลย ที่ไม่มีใครรักก็ไม่ยากจะคิดจะพาออกไปไม่มีไว้หักก็ต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งเอาความเหงา ให้ไกลไกล จากใจจากกายไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่ไม่เหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย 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 ขอบคุณครับผู้ใหญ่ถ่ายรูปด้วยนะฮะขอบคุณนะฮะ